สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมว่าวันนี้เราพาไปวัดไหนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้พากลับไปที่ Nakonphanom อีกครั้งหนึ่งนะคะ จำได้ไหมคะทริป Nakonphanom เนาะที่เราไป Nakonphanom สกลนครแล้วก็มุกดาหารพร้อมกันค่ะ วัดนี้นะคะอยู่ที่ Nakonphanom นะคะ ชื่อว่าวัดโพธิ์ศรีค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าวัดเนี่ยมีความสว่างไสวมากเลย ก็คือตอนที่เราไปเนี่ยก็คือตอนค่ำแล้ว เพราะว่าวัดเนี่ยปิด2ทุ่มค่ะ ซึ่งตรงกับช่วงที่ทางกรุงเทพนะคะ มีการเปิดวัดหรือว่าเปิดมิวเซียมต่างๆนะคะ ในเวลากลางคืน เราก็เลยถือโอกาสนี้ไป เจาะลึกที่วัดโพธิ์ศรีแห่งนี้ค่ะ วัดโพธิ์ศรีแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่สร้างมาพร้อมเมือง Nakonphanom นะคะ เดิมมีต้นโพขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็อยู่หน้าวัดนะ ต่อมาต้นโพเนี่ยก็ได้โค่นลงตามอายุขัยค่ะ เจ้าอาวาสสมัยนั้นเนี่ยก็นำหน่อมาปลูกข้างๆกำแพงแทนนะคะ ก็เลยน่าจะเป็นที่มาของชื่อวัดโพธิ์ศรีค่ะ ความสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือตัวพระทองค่ะ พระพุทธรูปสำริดโบราณนะคะ เป็นศิลปะล้านช้างประดิษฐานอยู่ที่หอพระทองค่ะ บรรยากาศวันที่เราไปนะคะ ก็คือวัดนี้เนี่ยจะอยู่ริมน้ำ Nakonphanom เลยนะคะ ก็มีอากาศที่เย็นสบาย แล้วก็วัดเนี่ยพอมีแสงไฟอร่ามเนี่ยก็มีความสวยงามมากๆเลยค่ะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะ ริมน้ำโขงเนาะมีวัดหลายวัดเรียงรายกันเลย ถ้าเพื่อนๆแวะไป Nakonphanom เนี่ยสามารถไหว้ได้หลายวัดในวันเดียวกันเลยค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ